สวัสดีครับ ผมชื่อโอ๊คศรีหเดชมีเดชนะครับ รับบทเป็นโอ๊คครับ โอ๊คเนี่ยก็จะเป็นคนที่รักเพื่อนมาก คือเพื่อนสำคัญที่สุด แบบเพื่อนต้องมาก่อนทำนองนี้ครับ
กูคงไม่มีอะไรให้มึง นอกจากความเป็นเพื่อน ที่จะมีให้มึงไปจนวันตาย
แค่เนี้ยกูก็ดีใจแล้ว ขอบใจมากนะเว้ย
ผมเองก็ต้องฝึกเต้นเบรกแดนซ์ ผมเต้นไม่เป็นเลยนะ การเต้นเบรกแดนซ์หรือการเต้นอากาดูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโด่งดังในสมัยนั้น เด็กๆในสมัยนั้นก็แบบเต้นกันอย่างจริงจัง ผมไม่เคยเต้นอะไรอากาดูแบบ <laughs> อย่างเงี้ยฮะ ก็ภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือดก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผม ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ ก็ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกันอย่างมาก ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ